รางรถไฟความเร็วสูงถูกสร้างขึ้นทีละขั้นตอนอย่างนี้นี่เอง สิ่งที่คุณเห็นตอนนี้คือระบบรางแบบแผ่นฐาน ซึ่งถือเป็นหัวใจของราง แตกต่างจากรางแบบเก่าที่ใช้หินบดรองพื้น เพราะด้านล่างเปลี่ยนมาเป็นแผ่นคอนกรีตตันแข็งแรง ทำให้เสถียรภาพของรางสูงขึ้นอย่างมาก คนงานจะผลักรถเข็นเล็กๆ ร่วมกัน ยกและเลื่อนรางเหล็กยาวและหนักไปยังตำแหน่งที่กำหนด กระบวนการวางรางทั้งหมดไม่ใช้เครื่องจักร ทุกขั้นตอนทำด้วยมือ ต้องอาศัยความร่วมมือเป็นทีมและกำลังแขนเต็มร้อย เมื่อรางเหล็กเข้าตำแหน่งอย่างแม่นยำแล้ว ก็ใช้สกรูและแผ่นเหล็กแบบ fishtail หางปลา ต่อรางให้แน่นหนา จากนั้นใช้เครื่องมือไฟฟ้าขันชิ้นส่วนทุกตัวให้เรียบร้อย เพื่อให้รอยต่อของรางแนบสนิท ต้องเข้าใจว่ารางต้องตรงและแข็งแรงพอ เพื่อรองรับแรงกระแทกมหาศาลจากรถไฟความเร็วสูงที่แล่นผ่าน รางแต่ละเส้นยังมาพร้อมอุปกรณ์พิเศษ ลดแรงสั่นสะเทือน และเพิ่มความมั่นคงของโครงสร้างโดยรวม รางแบบแผ่นฐานนี้ไม่เพียงแต่สะอาดและทนทานกว่า แต่ยังออกแบบมาให้รองรับการวิ่งของรถไฟหัวกระสุนได้อย่างสมบูรณ์แบบ อย่าดูว่าการก่อสร้างช้า เบื้องหลังความเรียบง่ายนั้น คือความใส่ใจสูงสุดในความแม่นยำ นี่คือศิลปะงานวิศวกรรมที่แท้จริงของรางรถไฟความเร็วสูง